ไปส่งเฮียปั๊บก่อนนะครับ อากาศ8โมงเช้ายังมืดอึมครึมอยู่เลย แสงยังไม่มีมาเลย พระจันทร์ยังไม่ตกจากฟ้ายังมองเห็นพระจันทร์อยู่เลย8โมงเช้า ไปโรงเรียนก่อนนะครับ ลม อากาศเป็นบวก แต่ว่ายังคงหนาวเพราะลม รีบวิ่งเลยลูกรีบวิ่งเลยอันถ้าลูก shortcut นะคะ ข้ามตรงที่เขาไม่ให้ข้าม <laughs> ข้ามหน้าบ้านเจ้าของ <laughs> ข้ามอ้อม เพื่อนชอบใจผู้ปั๊บชอบใจ ยังคงมืด ยังคงเปิดไฟตามถนนอยู่ ลมแห้งแต่มือนี้ไหม วันนี้แม่ปูเรียบร้อยแต่งตัวอะไรเรียบร้อยปาดไฟงาน วัดแถวเพื่อนหลังนี้ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็น ทาวน์เฮาส์นะคะ เป็นบ้าน คืออย่าง บ้านนี้เขาเรียกดอนฮูด ดอนฮูดเกื้อน บ้านนี้มันเป็นแถว คล้ายๆทาวน์เฮาส์บ้านเฮาแต่ว่ามันหัน เป็นแต่อยู่ ป้าว่าไงลูกหนาวไหม ใส่หมวกเอาเองมึง ใส่หมวกตาล ตากะกับหลัง ดูสิ เฮ้ย เฮ้ย ห่อใส่ชุดกันหนาวอย่างหนาเลย เด็กทุกคน ขนาดผู้ใหญ่เขายังหนาวอยู่เด็กน้อยมันสิไปเหลือจังไดเนาะค่ะ บางเทื่อแห่งห่วงความ แห่งห่วงการเล่นหลายกว่า ว่าสิย้านเจ้าของหนาว เด็กน้อยนักเรียนก็พากันไปนักเรียน เด็กน้อยนักเรียนบ้านนี้ก็หายห่วงอย่างหนึ่ง ยังรุ่นหำผู้มึงสินะก็ปั่นจักรยานไปเอาเองได้บางเทื่อก็บ่มีผู้ปกครองตามไปจังซี่นะเขาก็ปั่นจักรยาน ไปโรงเรียนเขาบ่ต้องห่วงว่าเด็กน้อยสิเสีย หรือสิเกิดอันตรายอันตรายก็แค่พวก การจราจรแค่นั้นเองค่ะอุบัติเหตุแค่นั้นเองแต่ประเภทที่ว่า เด็กเสียเด็กถูกลักจังซี่นะบ่มีบ้านนี้ แม่ปูก็เลยหายห่วงเวลาพาลูกกันแห่งเฮาลูกหลายคนจังซี่นะพาไปเล่นสวนสนุก พาไปสวนปาร์คจังซี่นะ สวนสาธารณะหรือไปห้างไปซื้อของจังซี่นะ เฮาก็ อุ่นใจจักหน่อย ว่า ลูกเฮาบ่หาย เขาบ่ลักจังซี่นะ แต่ว่า ก็สิระวังแค่ว่าลูกไปเฮ็ด ลูกกับของไปเฮ็ดอิหยังเขาแตกเขาเสียหายแค่นั้นแล้วสิได้เสียเงิน <laughs> ครับลูกอะไรลูก เอิ้นให้หยังเฮียน จากที่ไม่ได้มาโรงเรียน10วันนะคะ จากที่เฮียไม่สบายไม่ได้มาโรงเรียน10วัน เฮียก็ คงจะคิดถึงโรงเรียนแย่ละอ่ะขึ้นมาลูก เอาเกิบให้ก่อน อ่ะขึ้นนะ เอาลงมา ก็ลงมาเอง ลงมาเอง อ่ะลงมา มาลงมาเข้าไป เออคุณอ่ะจัดที่นอนจัดรถจะเข็นเจ้าของ มา ดีใจได้มาโรงเรียนใช่ไหม เฮียดีใจได้มาโรงเรียนใช่ไหม ฮะ ดีใจใช่ไหม มาถอดชุดออกก่อนลูกมา มาถอดชุดหมีออกก่อนเร็ว เร็วเร็ว เออ เฮ้ยเสียงใครเพื่อนๆเหรอมาถอดก่อนเร็วๆจะได้เข้าไปเล่นกับเขา ส่องเบิ่งเขา ส่องเบิ่งเขา ถอดออกก่อนชุดปั๊บอ่ะ